สวัสดีครับ ผมการ Gunnie Mysatic นะครับ วันนี้จะมาประชาสัมพันธ์ให้กับเพื่อนๆนะครับ ในเรื่องช่อง TikTok นั่นเองนะครับผมช่อง TikTok ของผมเองนี่แหละครับ คือที่ทำคลิปนี้ขึ้นมาก็เพราะว่า เผื่อมีใครสับสนว่าเฮ้ยช่อง TikTok ของพี่การเป็นช่องไหนกันแน่อะไรอย่างนี้เนาะ เพื่อนๆเห็นทั้งสองช่องนี้แล้วใช่ไหมครับ เดี๋ยวผมจะมาบอกให้กับทุกคนได้ทราบกันเลยในณที่นี้นะครับ ครับ ช่อง Gunnie Mysatic นะครับที่มีชื่อเล่นของผมอยู่ และจะมีแอดกันป้า6นะครับ อันนี้เป็นบัญชี TikTok ช่องเก่าของผมเองนะครับ ผมพยายามหาทุกวิถีทางที่จะกู้ช่อง TikTok ช่องนี้กลับมาแล้วสุดแล้วนะครับผมแต่ว่าก็กู้กลับมาไม่ได้เลยนะครับ ก็เลยนะครับทำให้ช่อง TikTok Gunnie Mysatic ช่องนี้ก็คือต้องยอมโดนทิ้งแบบเลี่ยงไม่ได้เลยนะครับ ช่อง TikTok ปัจจุบันของผมนะครับ ก็จะเป็นช่องนี้ ชื่อ Gunnie Mysatic ด้านหลังนะครับ จะไม่มีชื่อเล่นของผม และรูปโปรไฟล์ของผมนั้นจะใส่วิกผมของเพื่อนอยู่นะครับ อันนี้ก็เป็นบัญชี TikTok ปัจจุบันของผมเองนะครับ